สภ.ลำสนธิที่ลพบุรีนะครับเขาบอกตอนเย็น ยี่สิบเก้า ตุลาเนี่ยลูกวัยสี่เดือนลูกสาวนอนอยู่ในมุ้ง แล้วพ่อเด็กเนี่ยก็ชื่อฉัตรมงคล กลับมาจากที่ทำงานแล้วก็อุ้มลูกออกไปเอาผ้าห่อลูกแล้วก็เดินจากบ้านไปนะครับแต่ว่าแม่เนี่ย ตัวคุณแม่เนี่ยเขาไม่รู้ไม่ได้ตามไปแล้วสุดท้ายไม่กลับบ้านมาสักทีก็เลยให้เพื่อนๆบ้านเนี่ยช่วยกันเดินตามหาหากันอยู่สองชั่วโมงไปเจออ้ออยู่ที่เถียงนา
อืม
ก็ออกไปเถียงนาซึ่งเถียงนาก็อยู่จากห่างจากบ้านแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับปรากฏพอลูกกลับมาบ้านอาการลูกมันแปลกๆก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายโรงพยาบาลแจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
โอ๊ย
มือสุดท้ายที่แตะเด็กก็คือพ่อ
ค่ะ
ถามว่าพ่อลูกไปทำอะไร ไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยแค่พูดอยู่ตรงนั้นบอกว่าขอโทษขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ขอโทษขอโทษอยู่อย่างนั้น
อืม อืม
ลองฟังคุณแม่ครับ
หนูถามว่าได้ทำไหมเขาก็บอกว่าที่เขาคุยกับหนูนะเขาบอกว่าไม่ได้ทำ
อืม
เขาบอกหนูแบบนี้
แฟนเรารับสารภาพตำรวจว่าว่าวางยาใช่ไหม
เห็นมีคนบอกว่าเขารับสารภาพ
เหรอเขาว่ายังไงบ้างตอนไปเยี่ยม
อะไร เขาก็บอกคุยกับหนูว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจเขาก็พูดแบบนี้แล้วเขาก็ร้องไห้
อืม
คือครอบครัวเนี่ยหนึ่งในนั้นคือคุณตาของเด็กเดินไปที่เถียงนาเ
ครับ
ค่ะ
ขาบอกว่าไปดูจุดที่ฉัตรมงคลพาลูกไปเนี่ยก็เจอขวดนม เจอกระปุกยาพลาสติกสีขาวพอเปิดออกดูมันเป็นผงกลิ่นฉุนมากมันน่าจะเป็นยาฆ่าแมลง
อืม
อุ๊ย
ก็เลยเอาไอ้พวกนี้มาให้ตำรวจ
ค่ะ
นี่ครอบครัวเก็บหลักฐานให้
เออ
สอบถามลูกคนโตวัยสิบขวบของฉัตรมงคล ลูกคนโตของฉัตรมงคลบอกเออเห็นพ่อเนี่ยเอายาใส่ขวดนม
ว้าย
ไอยาฉุนๆเมื่อกี้ แล้วให้น้องกิน
ค่ะ
น่าจะเป็นการวางยาฆ่าลูกตัวเองครับ
ลูกมันเล่าว่ามันมันเห็นพ่อนะชงนมแล้วถึงเอายาใส่
อ๋อเห็นเลยเหรอ
เอ๊ะ
ตอนก่อนที่มันจะอุ้มไปกลางนาเหรอ
เพราะว่าลูกมันอยู่ด้วยกันตลอด
เออ
นะพ่อมันนะบอกว่าพ่อมันจะกินเองแล้วพ่อมันเปลี่ยนใจไม่กิน
โอ้โหนี่ตั้งใจอุ้มลูกไปเพื่อที่จะฆ่าเองกับมือ
อา อุ๊ย ทำไม
ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทำไมทำแบบนั้น
คือตำรวจเนี่ยสอบปากคำแล้วครับก็ปฏิเสธ
ครับ
บอกไอ้ยาเนี่ยยาฆ่าแมลงเป็นยาฆ่าปูเขาจะกินฆ่าตัวตาย
ค่ะ อ๋อ
อ่าฉัตรมงคลอ้างว่าแบบนี้
ค่ะ
แต่เผอิญเผอิญว่าขวดยาหกลงพื้นเขาก็เลยเปลี่ยนใจไม่กิน
ค่ะ
งงไหม
ไม่สะอาดแล้ว
ตอนแรกจะฆ่าตัวตายด้วยยาพิษ ยาฆ่าแมลงแล้วปรากฏพยาหกไม่กิน
เออ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเขาก็หยิบขวดนมมาป้อนนมให้ลูกเขาเข้าใจว่าอ๋อยาฆ่าแมลงเนี่ยมันอาจจะไปเปื้อนจุกขวดนม
ค่ะ
เห
แล้ว
แล้วลูก
รอ
เด็กก็เลยต้องกินเข้าไปที่จุกนม
ก็กินเข้าไป
เขาอ้างอย่างนี้
โอ๊ย
แต่สอบไปสอบมาท้ายที่สุดสารภาพ
อืม
ตั้งใจผสมยาฆ่าแมลงใส่ขวดนมให้ลูกกินเลยครับ
ทำทำไมอะ
เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมว่าอะไรคือแรงจูงใจนะครับซึ่งตำรวจคุมตัวฉัตรมงคลมาตรวจปัสสาวะสีม่วงครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วในบ้านก็เจออาวุธปืนด้วยครอบครองผิดกฎหมายนะครับนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยบาดาลสามข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยาเสพติดนะฮะ